ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ตัวนี้เป็น ไดว่าครับไดว่าตัว <coughs> สปรินเตอร์ HV 3500 ครับ ขนาดตัวเขาก็ขนาดนี้ครับประมาณ BG 20 นะครับ ตัวใหญ่ๆครับตัวนี้ นี่ ขนาดใหญ่เลยครับ เอาฝ่ามือเนาะ อุ้ย ครับ <coughs> ก็มาดูกันครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนเลยทีแรก <laughs> นี่ครับ นุ่มลื่นเงียบครับ ตามสไตล์ ของไดว่า ลื่นมากครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะนี่ เดี๋ยวผมปรับเดินหน้าเดินหน้าเงียบไม่มีเสียงนะครับนี่ ครับ ตัว ดูภายในกันก่อนนะ สภาพยังสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยมาก สีสันยัง ดูหรูหรา ก็เดี๋ยวดูข้างในกันก่อน นี่ครับข้างใน เป็นอย่างนี้นะครับ สปูลออกค่อนข้างจะหนานะครับ สปริง มีสปริงเป็น คลิกเสียงดีดนะครับ ตัว นี้ก็สะอาดสะอาดครับ ใสๆ สภาพแกนก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แกนสแตนเลสค่อนข้างจะใหญ่ ใสๆสะอาดสะอาดเลยครับ ไม่ค่อยโฟกัสละ นี่ ครับ สะอาดใสครับตัวนี้ คลิกเสียงก็จะประมาณนี้ ฝาไม่แตกไม่ร้าวนะ ฝาใช้ได้ปกติ HV ตก สายหน้าดินเลยครับ ปลาเขื่อนปลาอะไรจุดสายได้เยอะนะ roller เป็นชุบไทเทเนียมมานะครับ roller หมุนทำงานนะครับ สภาพ ตัว กาดท้ายเขาก็ยังใสๆเงาๆนะ ตัว ไม่มีลอกไม่มีด่างนะทางนี้ สีสันยังสดใสอยู่ ตัวนี้ made in China นะครับ แต่เป็น China เกรดบนๆเลยครับเกรด นี่ครับลื่นๆเลย สปรินเตอร์ HV spool ไม่มีคราบน้ำกัดนะ ใสๆ spool ชุบไทเทเนียมมาด้วยข้างหน้า อันนี้เป็นรอยนิดนึงนะ เดี๋ยวผมดูก่อนรอย เป็นรอยวางนิดนึง ครับ สวยครับ หน้ารอก ดีดเด้งเลย นี่ ครับ ดีดเด้งแข็งแรงมาก หน้ารอก มาดูเบรกกัน โอ้โห โอ้โห เบรกหนักๆเลยครับ เบรก เหลือครับ เบรก ไว้ใจได้ครับ เบรก แน่นหนึบนุ่มด้วย เบรกเสร็จแล้วไม่ติดไม่ตาย ครับ ก็ถือว่าเป็นรอก อีกตัวหนึ่งที่สวยนะครับ สวยนุ่มลื่น ครับ กับราคาที่เหมาะสมกับราคาที่ผมตั้งไว้แล้วกัน เนาะ ครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ ตัวใหญ่ๆกันครับ สายตกปลา หน้าเขื่อน ตก ปลาบ่อ หรือใครจะเอาไปลงทะเลก็เอาไป ป๊อปได้นะ ป๊อป jig cast ได้หมดถ้าเปลี่ยนแขนเป็นตุ้ม เปลี่ยน knob เป็นตุ้มๆหน่อย เอาไว้กำแจ๋วเลย ครับ ฝากไว้ครับ